สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิตามินตัวหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือวิตามิน E ครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าเรื่องราวของมันเนี่ยลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องผิวสวยเยอะเลย เคยลองถามตัวเองกันไหมครับว่า เอ๊ะวิตามิน E ที่เราได้ยินชื่อกันมาตลอดเนี่ย แท้ที่จริงแล้วเรารู้จักหน้าที่ของมันดีแค่ไหนกันนะ แน่นอนครับว่าภาพจำแรกของคนส่วนใหญ่เลยก็คือ วิตามิน E เนี่ยเป็นเหมือนฮีโร่ของผิวพรรณช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ลดรอยต่างๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ว่านั่นเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนเดียวของความสามารถทั้งหมดของมันเท่านั้นเอง เพราะว่าพลังที่แท้จริงของวิตามิน E เนี่ย โอ้โห มันยิ่งใหญ่และสำคัญกับร่างกายเราทั้งระบบ มากกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า หัวใจสำคัญที่สุดของวิตามิน E เลยนะครับ ก็คือการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า antioxidants ซึ่งถือเป็นตัวหลักของร่างกายเลย เปรียบไปก็เหมือนเป็นองครักษ์ที่คอยพิทักษ์เซลล์ของเราทั่วทั้งร่างกายนั่นแหละครับ แล้วไอ้เจ้าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อืม เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ มันคือโมเลกุลฮีโร่ที่คอยปกป้องเซลล์ของเราจากการโจมตีของตัวร้ายที่ชื่อว่าอนุมูลอิสระ ซึ่งเจ้าตัวร้ายนี่แหละครับ ที่เป็นต้นเหตุของความเสื่อมและความอักเสบต่างๆ ในร่างกายเรา ลองนึกภาพตามนะครับ ในทุกๆวันทุกๆ วินาทีเลย เซลล์ทั่วร่างกายของเราเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับผู้บุกรุกที่มองไม่เห็นอยู่ตลอดเวลาเลยครับ และอนุมูลอิสระเหล่านี้เนี่ยครับที่จะพุ่งเข้ามาโจมตีเซลล์ของเราทำให้เซลล์ค่อยๆเสียหาย เกิดการอักเสบขึ้นมา แล้วก็นำไปสู่ความเสื่อมของร่างกายในที่สุด และนี่คือจังหวะที่พระเอกของเราต้องออกโรงครับ วิตามิน E จะเข้ามาทำหน้าที่เหมือนเป็นโล่ที่แข็งแกร่งมากๆ คอยป้องกันเยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งเป็นเหมือนกำแพงเมืองชั้นนอกสุด ไม่ให้ถูกทำลายจากการโจมตีของอนุมูลอิสระพวกนั้น พอเซลล์ของเราแข็งแรงใช่ไหมครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องผิวสวยอย่างเดียว แต่มันส่งผลดีต่อระบบอื่นๆ ในร่างกาย ในแบบที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือวิตามิน E ไม่ได้มีดีแค่เรื่องผิว แต่ยังไปช่วยป้องกันไม่ให้ไขมันเลวหรือ แอล ดี แอล เนี่ยถูกทำร้าย ซึ่งกระบวนการนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของภาวะหลอดเลือดอุดตันเลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ยังช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ยังช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนให้กับคุณผู้หญิงที่มีอาการก่อนมีประจำเดือนได้อีกด้วย เห็นไหมครับว่าประโยชน์ของมันเนี่ยไปไกลกว่าเรื่องผิวจริง ๆ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับ แม้ว่าประโยชน์จะเยอะขนาดนี้ แต่วิตามิน E ก็เหมือนกับดาบสองคมเหมือนกัน การได้รับมากเกินไป ก็อาจจะนำมาซึ่งความเสี่ยงได้เช่นกันครับ คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วการกินวิตามิน E มากเกินไปเนี่ย มันอันตรายจริง ๆ เหรอ แล้วถ้าจริง มันอันตรายแค่ไหนกันล่ะ ตัวเลขนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ สี่ร้อย ไอ ยู หรือ International Units ต่อวันครับ นี่คือปริมาณสูงสุดที่ไม่ควรทานต่อเนื่องด้วยตัวเอง หากไม่ได้รับคำแนะนำจากแพทย์นะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าวิตามิน E มีคุณสมบัติทำให้เลือดบางลงครับ ซึ่งถ้าได้รับในปริมาณที่สูงเกินไป โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่แล้วเนี่ย มันจะยิ่งไปเพิ่มความเสี่ยงให้เลือดออกง่าย แล้วก็หยุดยากขึ้นไปอีก อาจจะมีอาการฟกช้ำง่าย หรือเลือดกำเดาไหลได้ครับ โอเค พอเรารู้ทั้งประโยชน์และความเสี่ยงแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าเราจะนำความรู้นี้ไปปรับใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด และที่สำคัญคือต้องปลอดภัยด้วย วิธีที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดเลยนะในการรับวิตามิน E ก็คือการทานจากอาหารตามธรรมชาตินี่แหละครับ โดยเฉพาะในพวกถั่วอย่างอัลมอนด์เมล็ดทานตะวันอะโวคาโด หรือแม้แต่น้ำมันมะกอกที่เราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วถ้าจะใช้เป็นอาหารเสริมล่ะ ต้องแยกให้ออกนะครับ ระหว่างแบบกินกับแบบทา แบบกินเนี่ยจะเน้นการดูแลจากภายในสู่ภายนอก เหมาะกับการลดการอักเสบทั่วร่างกาย บำรุงรากผม ส่วนแบบทาจะเน้นแก้ปัญหาที่ผิวโดยตรงเลยครับ เช่น เพิ่มความชุ่มชื้น ลดรอยแผลเป็น แล้วก็มีเคล็ดลับนิดนึงครับ แบบกินเนี่ยควรทานพร้อมมื้ออาหารที่มีไขมัน ร่างกายจะดูดซึมได้ดีขึ้นเยอะเลย ส่วนแบบทาจะทำงานได้ดีมากๆเลยครับ ถ้าใช้คู่กับวิตามินซี งั้นเรามาสรุปเป็นขั้นตอนง่ายๆ ที่เอาไปใช้ได้เลยนะครับ หนึ่ง. เริ่มจากอาหารก่อนเสมอ สอง. ถ้าจะเสริมจริง ๆ ปริมาณแค่ ร้อยถึงสองร้อย ไอ ยู ก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับคนทั่วไป สาม. อย่าลืมเพดานสูงสุดที่ สี่ร้อย ไอ ยู นะครับ และ สี่ ซึ่งสำคัญมากๆเลยก็คือต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ โดยเฉพาะถ้ามีโรคประจำตัวหรือว่าทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับข้อสรุปสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ก็คือ วิตามิน E เนี่ยมีบทบาทที่สำคัญมากๆ ในฐานะสารต้านอนุมูลอิสระที่คอยปกป้องเซลล์เราทั่วทั้งร่างกายเลย ตั้งแต่หัวใจภูมิคุ้มกันไปจนถึงผิวพรรณการเข้าใจและใช้งานอย่างถูกวิธี จะทำให้เราได้รับประโยชน์จากมันได้อย่างเต็มที่และปลอดภัยที่สุดครับ
กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนถ้ามีประโยชน์ มีข้อมูลอะไรตกไปหรือสงสัยอะไรเม้นต์มาคุยกันได้เลย